สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายพามาดูคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นนะ หลังจากจบการแข่งขัน รายการวอลเลย์บอลชิงถ้วยพระราชทาน พระจักรพรรดิและสมเด็จพระจักรพรรดินีนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยมีการแข่งขันระหว่างทีม Victorina ฮิเมจิ เป็นสโมสรต้นสังกัดของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีค่ะ กับทีมรุ่นน้องมหาวิทยาลัยโตไกเมอร์เมดนั่นเองนะคะ แล้วก็ผลเนี่ยปรากฏว่าทาง Victorina ฮิเมจิสามารถเอาชนะทีมโตไกไปได้ 3-0 เซตค่ะ วันนี้ขออนุญาตยกบางคอมเมนต์มาอ่านให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ คอมเมนต์นี้ได้เขียนเอาไว้ว่า บุ๋มบิ๋มชัชชุอร ฉลาดมาก สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้เก่ง เมื่อตบไปแล้วติดบล็อกก็ใช้เป็นการหยอดแทน เนี่ยค่ะจะมีจังหวะนะคะที่น้องบุ๋มบิ๋มนั้นได้ตบไปถึง 3 ครั้งด้วยกันค่ะ แต่ว่าทีมรุ่นน้องมหาวิทยาลัยโตไกเมอร์เมดเนี่ยเขาบล็อกได้ทั้ง 3 ครั้งเลยนะคะ บุ๋มบิ๋มก็เลยเลือกใช้การหยอดค่ะ คอมเมนต์นี้ก็เลยชื่นชมมาที่บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ น้องๆทีมโตไกเล่นดีมาก แข็งแรงและดูมีความตั้งใจอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คุณภาพในการรับบอลแรกของทุกๆคนดีจริงๆ ทุกๆคนเก่งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นน้องมหาลัย และไม่ว่าจะเป็น Victorina ฮิเมจิ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ โอ้โห นี่หรือระดับมหาวิทยาลัย น้องๆ ฟอร์มดีกันทุกคน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ รอบต่อไปคืองานยากของ Victorina ฮิเมจิ ถือว่าเป็นบทพิสูจน์ เจอทีมไซตามะ เอาชนะให้ได้นะ Victorina สู้ๆ การแข่งขันรอบต่อไปก็คือการแข่งขันในวันนี้นั่นเองนะคะทุกคน จะจัดการแข่งขันเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะคะ Victorina ฮิเมจิเจอกับไซตามะค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ Victorina ฮิเมจิเอาชนะ 8 แมตช์รวดเลย แล้วก็เป็นการชนะที่ไม่เคยแบ่งเซตให้ใคร 3-0 ทุกแมตช์เลย สุดยอดมากๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ โอ้โห นี่ทีมมหาวิทยาลัยหรือนี่ บล็อกลูกตบของชัชชุโอะจังได้ ถือว่าไม่ธรรมดา คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ชัชชุโอะเล่นดีมากๆวันนี้ทำ top score ผลงานของเธอสุดยอด ชาวญี่ปุ่นนะคะเขาจะเรียกน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีว่าชัชชุโอะนะคะบางคนก็เรียกว่าชัชชุโอะจังค่ะ น่ารักเลยทีเดียวค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะคอมเมนต์นี้ก็เหมือนกับแซวแซว Victorina ฮิเมจินะคะเขาเขียนเอาไว้ว่า ในเซตที่3 Victorina ฮิเมจิเกือบไม่รอดเกือบพลาดท่าให้กับรุ่นน้องมหาวิทยาลัยซะแล้ว คอมเมนต์ต่อมาค่ะ Victorina จะเจอกับไซตามะในวันพรุ่งนี้ Victorina จะต้องปรับกลยุทธ์อีกมากถ้ายังเล่นแบบเดิมอยู่มีโอกาสที่จะแพ้ได้เลย จริงๆแล้วคอมเมนต์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะเขาก็เลยเขียนมาว่าวันพรุ่งนี้นะแต่ต่ายเอามาทำคลิปวันนี้ก็ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ งานต่อไปที่จะเจอกับไซตามะถือว่าเป็นงานยากของชัชชุโอะจังและถือว่าเป็นงานยากของ Victorina ฮิเมจิแต่ยังไงก็เอาใจช่วย Victorina นะสู้ๆนะทุกคน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ นักกีฬาของสองทีมนี้ทำผลงานได้ดีทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ชัชชุโอะทำคะแนนได้เยอะที่สุดอีกแล้วเธอสุดยอดมากๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เซตที่1คะแนนห่างมากๆแต่พอเข้าสู่เซตที่2น้องๆมหาวิทยาลัยมีพลังมีกำลังใจและมีโอกาสที่ดีเซตที่3ถือว่ามันมากๆเกือบจะเอาชนะรุ่นพี่อย่าง Victorina ฮิเมจิได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ทีมมหาวิทยาลัยมีความเฉียบคมมากน่าจะต้องมีใครโดนเรียกตัวไปเซ็นสัญญาแน่ๆโอ้โหคอมเมนต์นี้เนี่ยมีความคิดคล้ายๆกันกับต่ายเลยนะคะว่าน้องๆทีมมหาวิทยาลัยของโตไกเมอร์เมดเนี่ยทำผลงานได้ดีจริงๆค่ะแต่เชื่อว่าอาจจะมีแมวมองนะคะมาเห็นฟอร์มการเล่นแล้วก็เรียกตัวน้องไปเซ็นสัญญาอย่างแน่นอนเลยนะคนใดคนหนึ่งนั่นแหละค่ะทุกคนเพราะว่าเกมรับเนี่ยเหนียวจริงๆนะแล้วก็เกมบล็อกดีมากๆด้วยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ การแข่งขันในวันนี้เห็นชัดเลยว่า Victorina ฮิเมจิเกือบจะพลาดท่าง่ายๆต้องปรับการเล่นอีกมากถ้ายังไม่ปรับโอกาสที่จะไปดิวิชั่น 1นั้นก็มีเกณฑ์ที่จะพลาด เขาก็เป็นห่วงนะคะในคอมเมนต์นี้นะเป็นแฟนของทาง Victorina ฮิเมจิเนี่ยแหละค่ะอยากจะให้ปรับการเล่นให้ดูหลากหลายนะคะการจ่ายบอลหรือว่าเกมรุกเนี่ยอยากจะให้หลากหลายมากขึ้นนั่นเองค่ะเพราะว่าเกือบจะพลาดท่าให้กับทีมมหาวิทยาลัยด้วยนั่นเองนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ อย่างไรก็ตาม Victorina ฮิเมจิก็ชนะ ทุกคนเก่งมากๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ วันนี้น้องมหาวิทยาลัยทำได้ดีจริงๆทุกคนดูมีความแข็งแกร่งและมีระบบทีมที่ลงตัวขึ้นฉันเอาใจช่วยทีมมหาวิทยาลัยแต่ต้องขอเชียร์ Victorina นะเพราะพรุ่งนี้จะไปเจอกับไซตามะแล้ว คอมเมนต์ต่อมาค่ะ พรุ่งนี้งานโหดแน่ๆเจอกับไซตามะฉันจะทำอย่างไรถ้า Victorina แพ้ฉันทำใจไม่ได้แน่ๆโอ้โหถือว่าเป็นแฟนคลับของทาง Victorina เลยนะคะที่ไม่อยากจะนึกถึงการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นเลยนะถ้าแพ้ไซตามะเนี่ยเขาคงทำใจไม่ได้ค่ะ แต่ก็เป็นแค่การแซวๆเท่านั้นนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ชัชชุโอะทำได้ดีมากๆเธอทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมอีกแล้วนักกีฬาจากประเทศไทยคนนี้ฟอร์มดีเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ไซตามะอ่อนให้รุ่นน้องดิวิชั่น 2 หน่อยนะอย่าแข็งจนเกินไปยังไงก็เล่นกันให้สนุกนะทุกคนอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่จะพูดถึงการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ น้องๆมหาวิทยาลัยทีมโตไกเมอร์เมดทุกคนมีการพัฒนาที่ดีมากขึ้นนี่แค่ระดับมหาวิทยาลัยนะต่อไปน้องๆจะพัฒนาได้อีกไกล เอาละค่ะทุกคนและทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันเมื่อวานนี้ระหว่างทีม Victorina ฮิเมจิกับทีมโตไกเมอร์เมดซึ่งเป็นทีมจากมหาวิทยาลัยนะคะ การแข่งขันก็ได้จบลงไปแล้วนะต่ายก็เอาคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นมาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยค่ะก็มีทั้งคำชื่นชมแล้วก็มีทั้งความกังวลด้วยเพราะว่าวันนี้ Victorina ฮิเมจิจะเจอกันกับไซตามะนะจะเป็นอย่างไรก็รอติดตามตอน 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าต่ายพูดผิดหรือว่าแปลพลาดตรงไหนนะคะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ